เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง
สวัสดีครับ ผมสถาปนาการจนกุลนิสิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะครุศาสตร์นี่แหละครับ วันนี้เรามาที่ไหน เรามาที่สถานีพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่ 6 จังหวัดเพชรบุรีครับ แต่เรามาทำอะไรกันเอ่ยชาวครุศาสตร์คงสงสัยแล้วแหละ เราตามไปดูกันดีกว่าครับ
ยังคิดถึงเธอนะ วันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้าย สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพัง ชีวิตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวังโลกยังรอให้เธอช่วยเป็นพลังแต่งเติมฝันให้ชีวิตงดงามด้วยความรัก Yeah.
แล้วเราก็ได้ทำกิจกรรมมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทราบกันเลยว่าจุดประสงค์ของกิจกรรมครั้งนี้มันคืออะไรท่านผู้ชมอยากทราบกันไหมครับ ผมก็อยากทราบ ผมว่าเราไปตามหาผู้นำทัพครั้งนี้กันดีกว่า ท่านจะเป็นใครอยากรู้ไหมครับ ลุยไปกับผมเลยดีกว่าครับ
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดีๆอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องเรียก
และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับผู้นำทัพของเราแล้วนะครับ ท่านอาจารย์ดรวิเชียรอินทรสมพันธ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ วันนี้พาน้องๆมาทำกิจกรรมอะไรบ้างเหรอครับ ผมอยากทราบว่ามีจุดประสงค์อะไรบ้างเหรอครับ
ครับวันนี้ คณะครุศาสตร์นะครับภูมิใจนำเสนอในเรื่องของกิจกรรมพัฒนาอัตลักษณ์นิสิตคณะครุศาสตร์เกี่ยวกับ จิตสาธารณะนะครับเช้านี้ เราพานิสิตสาขาวิชา วิทยาศาสตร์และ สาขาวิชาภาษาไทยนะครับ ส่วนหนึ่งนั้นไป ดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้ และการอนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับ ที่2จังหวัดสมุทรสาครนะครับทำกิจกรรมฟังบรรยายศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วก็เก็บขยะนะครับเราเก็บขยะได้เยอะมากมายเลยนะครับแล้วก็กลุ่มที่2ในภาคเช้านะครับก็แบ่งตัวมาเป็นสาขา คณิตศาสตร์เทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาและก็สาขา บริหารการศึกษานะครับกลุ่มนี้ก็มาที่ สถานี พัฒนาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลนที่6นะครับหรือสถานีที่6เนี่ยนะครับมาในเรื่องมาฟังบรรยายศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วก็ปลูกป่าชายเลนนะครับในช่วงบ่ายๆทั้งทุกกลุ่มนะครับทั้ง5สาขาวิชาเนี่ยก็จะพากันไปที่สถานีวิจัย แหลมผักเบี้ยซึ่งเป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ตรงนั้นจะจัดกิจกรรมก็คือ ดูงานโครงการพระราชดำริเรื่องของ การ กำจัดน้ำเสียนะครับบำบัดน้ำเสียแล้วก็เรื่องของการกำจัดขยะนะครับ ทั้ง2กิจกรรม3กิจกรรมดังกล่าวนั้นอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของการพัฒนา นิสิตคณะครุศาสตร์ให้เป็นครูเก่งดี และมีสุขครับ
ขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้เราก็ได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าเรามาทำกิจกรรมอะไรแต่ว่าเรายังไม่เห็นภาพบรรยากาศกันเลยว่าเรามาทำอะไรกันอยากไปชมไหมครับ ผมไม่อยากไปลุยกันแล้ววันนี้ยังไม่เลอะเทอะเลยไปเลอะเทอะกันดีกว่าครับ
Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Keep trying your wish list. I'll probably put Angelina and Brad Pitt. I dump a bunch of babies that ain't never had shit. Get away a few missus like here, lady have this. And last but not least, grant somebody the last wish. It's been a couple months that they've been single, so you can come and try with close, might as a ho ho. I get it, I probably whistle when Katrina hit. And damn sure do all on my damn female day. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I have my own themes. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights.
เปลือกทอดข้าวโพดทอดมาแล้วครับ
ไม่ใช่สองถุง
สั่งงั้นเลย แล้วนี่เรากำลังจะไปไหนกันต่อครับนายกโอ
ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถนะครับ แล้วรถก็จะออกไปตามถนนนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เจอเลี้ยวโค้งขวาแล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ
พอดีกว่าครับผมว่าเราไปดูกันเองดีกว่าถ้าอาจจะงงครับไปดีกว่าครับ
มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
หลังจากที่ได้เดินทางกันมาไกลนะครับ เราก็ได้มาเจอสภาพแวดล้อมที่สวยงามอย่างนี้ แต่เรามาที่ไหนกันเนี่ย เรามาที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรีครับ แต่เราชาวครุศาสตร์มาทำอะไรกัน อยากรู้กันไหมครับ ถ้าอยากรู้อ่ะ ตามผมมาเลยครับ
จะมีความรักทุกๆอย่าง จะมีความฝัน ที่ปลายทาง จะมีเราสองเดินร่วมทาง แต่เธอก็ทำให้รักที่มีจริงจะมีความฝัน มีปลายทาง จะมีความรักทุกๆอย่าง แต่เธอผู้ทำให้รักไม่มีจริงจะมีความฝัน มีปลายทางจะมีความรัก
วันนี้เราก็ได้มานั่งรถลิมูซีนกันอีกแล้ว เหมือนคราวที่แล้วเลย แต่ว่าวันนี้เราจะไปชมอะไรต่างคราวที่แล้วแน่นอนครับ ตามผมไปดูดีกว่า ตามเลยครับ
I wish you still belong with me. We still in love, are we? อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ อยากจะได้โทรไปหาเหมือนวันก่อน อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิม อยากเป็นคนที่เธอโทรมาเวลาทุกร้อนอีกสักครั้ง แต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องจริงคือเราเลิกกัน หากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน คงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆทำอะไรอีก
ตอนนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ผมอ่ะต้องไปแล้วครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ตั้งแต่วันที่มนุษย์โลกเหยียบดวงจันทร์ทุกความฝันก็กลายเป็นจริงได้เสมอ และวันนี้ฉันมีเรื่องหนึ่งเป็นความฝันที่มันคงเกี่ยวกับฉันและเธอ ตั้งแต่วันที่เราพบกันโลกของฉัน มันก็หมุนไปตามแรงดึงดูดจากเธอ เธออยู่สูงท่ามกลางแสงดาวสุดขอบฟ้าที่ฉันหวังว่าจะลอยขึ้นไป คว้าและฉันขอใช้ทั้งชีวิตเพื่อให้ฝันครั้งนี้เป็นจริง เพราะเธอสวยงามกว่าทุกสิ่งในโลกที่ฉันเคยพบสุดขอบฟ้าจะสูงขนาดไหนแค่มีเธอเคียงข้างใน ใจ อาจต้องล้มลงต้องแพ้พ่ายแต่ฉันจะไม่หวั่นไหว ให้ความฝันครั้งนี้คือความหมายในทุกเช้าที่ฉัน